6 สิ่งนี้อย่าโพสต์ลงโซเชียลเด็ดขาด ถ้าไม่อยากดูแย่ในสายตาคนอื่น 1. โพสต์เรื่องปัญหาครอบครัว ไม่มีใครเข้าใจได้เท่าคนในบ้าน แต่พอคุณเอามาโพสต์ ทุกคนจะตัดสินจากมุมเดียวของคุณ 2. โพสต์เรื่องงาน ด่าหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน วันนี้คุณอาจสบายใจ แต่วันหนึ่งมันอาจย้อนมาทำให้คุณตกงาน 3. โพสต์เรื่องรักพัง ด่าคนรักหรือแฟนเก่า ความรักมันจบได้ แต่ศักดิ์ศรีคุณอย่าให้มันพังตามไปด้วย 4. โพสต์เรื่องเงิน โชว์รวย โชว์ของแพง มันไม่ได้ทำให้คุณดูมีค่า แต่ทำให้คนอื่นเห็นว่าคุณพยายามเกินไป 5. โพสต์เรื่องทุกข์ใจ ดราม่าทุกวัน ใช่ คนที่เข้าใจคุณมีอยู่ แต่คนที่เบื่อก็เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เห็นคุณโพสต์ซ้ำๆ 6. โพสต์เรื่องส่วนตัวลูกหลานโดยไม่ขออนุญาต แค่คุณเป็นพ่อแม่ ไม่ได้แปลว่าคุณมีสิทธิ์เปิดเผยทุกอย่างแทนเขา
ทำงานทั้งชีวิตแต่พลาด10ข้อนี้ ระวังตอนแก่จะลำบากแบบไม่รู้ตัว 1. ใช้ชีวิตเดือนชนเดือนไม่มีเงินเก็บ 2. สร้างหนี้ฟุ่มเฟือย เอาอนาคตไปแลกกับความสบายชั่วคราว 3. ไม่วางแผนการเงิน คิดแค่ว่าวันนี้มีพอใช้ก็พอ 4. ไม่ลงทุนหาความรู้ใหม่ๆ 5. ทำงานหนักแต่ไม่ดูแลสุขภาพ สุดท้ายต้องเอาเงินเก็บไปจ่ายค่าหมอ 6. ไม่สร้างรายได้เสริม พึ่งเงินเดือนเพียงทางเดียว 7. ไม่เก็บเงินฉุกเฉิน ไร้ที่พึ่งเมื่อเจอปัญหากระทันหัน 8. เอาแต่ตามใจตัวเอง ไม่เคยคิดถึงชีวิตหลังวัยเกษียณ 9. ไม่ให้ความสำคัญกับครอบครัว สุดท้ายแก่ตัวไป ไม่มีใครเหลือ 10. ผลัดวันประกันพรุ่ง คิดว่าเดี๋ยวค่อยเก็บ แต่ก็ไม่เคยเริ่มจริงจัง จำไว้นะ ความมั่นคงบั้นปลายชีวิต ไม่ได้มาจากเงินเดือนสูง แต่เกิดจากวินัย และการตัดสินใจที่ถูกต้องตั้งแต่วันนี้
ถ้าพ่อแม่แก่ลง ขอให้จำ5ข้อนี้ไว้ 1. ใช้เวลาด้วยกันให้มากที่สุด ของขวัญที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เงินทอง แต่คือเวลาและความอบอุ่น 2. ให้เกียรติและไม่ตำหนิ แม้จะชราหรือทำอะไรไม่ถนัด แต่ท่านยังคงเป็นพ่อแม่ของเราเสมอ 3. อดทนต่อความช้าและความซ้ำ สิ่งที่เคยทำได้ง่าย วันนี้อาจช้าลง เราต้องใจเย็นเหมือนที่ท่านเคยรอเราโต 4. กตัญญูด้วยการกระทำ การดูแล เอ่ยคำรัก กอด และยิ้มให้ท่านบ่อยๆ คือสิ่งที่พ่อแม่ต้องการที่สุด 5. พูดให้น้อยแต่ฟังให้มาก พ่อแม่ไม่ต้องการคำสั่งจากเรา แต่เขาอยากได้ยินว่าเรายังใส่ใจ อย่ารอวันที่ไม่มีพ่อแม่ให้กอดอีกแล้ว แล้วค่อยคิดได้